ทำไมอ่ะ ทำไมโอ๊ตต้องเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะ
อ่ะต่ออะไรอะตี
เชี่ยไอจุกพี่ได้คู่ลิสบอนว่ะแต่พี่กำลังจะเสียคู่ลาซิโอ
เรือ สปอร์ติ้งเหรอ
เออ พี่ได้ลิสบอน
ริบอน สปอร์ติ้งยิงไม่ถึงเหรอพี่
ได้มา 200,000 กว่า
สปอร์ติ้งยิงไม่ถึงเหรอ
เออมันเสมอ1-1
ลาซิโอโอ้
แต่ลาซิโอนำ2-0แล้วอะต่อปปอะ
คือยังไงวะพี่
เกินไปปะล่ะ ก็มันต่อปปไงมันพี่จะเสียแล้วเนี่ยจบครึ่งแรกไปแล้ว
ได้ปะ เสียแหละ
ถามว่าเสียเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
นับไม่ถ้วน <laughs> เงินทั้งบัญชีหมดเลยอะถ้าเสีย
<laughs> ไม่เสียไม่เสียไม่เชื่อผม
ต่ำๆ 400,000 400,000อีกแล้วก็ยิบย่อยอีกโอ้โหยิบย่อยอีกแสนนึงแน่ๆ
บอลพลิกได้ตลอด บอล 2-0 น่ากลัวนะเว้ยพี่จริงๆอ่ะ
เป็น 200,000อะ
ครึ่งแรกอ่ะ
ขอราคาน้ำด้วยนะทุกคน
ครึ่งแรกบอล2-0น่ากลัวครึ่งหลังมาอาจจะโดน
เฮ้ยเหมือนมันยืนโพเล็กอยู่เลย
3-2 ก็ได้
ไหนอะ
เมื่อกี้ไปดูป่ะเสื้อขาวอ่ะเสื้อขาวๆอ่ะไปดูหน่อย
เนี่ยใช่ป่ะเอ็กเอมันอะ
นี่ไงไอ้บ๊อบเนี่ยไอ้บ๊อบเนี่ย เอสีขาวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่พวกมันคนนั้นไม่ใช่พวกมันในข้างหลังอะ แต่ข้างหน้าเนี่ยมัน
ที่
แล้วเร็วกว่าเออยู่แล้วจุก ขับดีๆหน่อย
ธรรมดาธรรมดาพี่ ดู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 เสร็จผม
เสร็จมันเสร็จเองแน่มันเสร็จเองแน่
สเต็ปสเต็ปสเต็ป
สเต็ปดีพี่เอา1-1กับมันก่อนนะ ลดเลือดให้มันได้เยอะที่สุดก่อนนะ เอ้ย step ดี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  เสร็จแล้วละมันเหินมันเหินมันเหิน
ไป
จบแล้ว
มันเหิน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 
ดูแล้วพี่ไปดู
เพื่อนขวาเพื่อนขวา มันลากเพื่อนไปด้วยเนี่ย
มันไปสวีวีวีมันไปสวีวีวีกับเมียมัน อย่ามันได้สวีวีวี
ใช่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  ล้อหลอกพี่มันล้อหลอกมันล้อหลอกมันล้อหลอก โทรหาพี่โนโทรหาพี่โนให้มันกลับมาชนมัน
พี่มีเบอร์พี่โน
มีผมมีกำลัง
พี่
พี่โนข้างหลังข้างหลังพี่โนย้อนกลับมาย้อนกลับมา XA XA สีขาว
โอ้โหนี่ไงกลับมา
เอ้า
ทำไมไออายบ้านนา
โอ้ยปวดท้อง
มาเผื่อไปเลี้ยวลงข้างล่างเนี่ยเลี้ยวเลยลงซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเผื่ออะ ไม่ทางถนนกันดีตามถนนกันดี
มัน
ไม่ไม่พี่
ผมว่าพวกมันอยู่นี่แน่เลยที่ตีลิงอ่ะ
มันใช่พวกมันที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่หรอก พวกมันอยู่ที่ตีลิงเปล่า
เราไปตีเรื่องของเราดีกว่าพี่โอ้ย
เออ เอาพี่โนว่าอะไรสองคันเลยวะ
ในเพจได้ครับส่งมาในเพจเลย
ว่าไงพี่ XA สีขาวอะ เอาแล้วมันไปไหนละ อ๋อแสดงพวกมันอยู่จริงเต็มเลยดิ อาตีเรียกกำลังเสริมไหมน่าจะที่ลิงอ่ะ มีคามาโชอีกคันหนึ่งด้วย
ไหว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  ถ้าพี่ตีไม่ตายอ่ะไหว
แต่ถ้าไอ้บ๊อบตายก่อนอ่ะพี่ไหว
ถ้าผมไม่โดนสนับเอาจริงๆนะพอผมไม่โดนสนับแล้วผมโดนอาวุธอย่างอื่นสองคนลุมอ่ะผมไหว
ผมส่งมาแล้วเมื่อกี้
2-1อ่ะ2-1อ่ะผมไหวแต่ถ้าเป็นสนับผมไม่ไหว
กลัวมันไม่เยอะกว่าดิแม่งอยู่ครบเซตนี่ช็อกเลยนะ
ใครดักแชทอ่ะ
กอดเอง
แทงนักเตะพิเกตคิดครับเอาเป็นเต็งดีกว่าปวดหัว
พวกมันอยู่ที่ตีลิงเต็มอ่ะแน่นอน มันลงมาตีอ่ะอยู่แล้ว
เชี่ยฟิวแม่งโคตรมาเลยครับอีโวมองข้างหลังอะ
พรุ่งนี้มีสมชายคอยช่วยครับพรุ่งนี้มีสมชายคอยช่วย ว่างรับเงินมาถ้าเสียก็จ่ายสมชายช่วยจ่าย สู้ไว้พวกเราสู้แค่ตาย
12ฮะอุ้ยขี้
<laughs> พี่ตียืนมองก็ทำไม
โบหลบโบหลบ
เออสนับไม่ได้
ดีสลับดี
วิ่งมานี่
โบมานี่โบมานี่
กระจอกคนเดียวพอ
โอ้โหโอ้ย โอ้ย
มีแต่คำว่ากะ
ตี
หมูว่ากระจกมึงอะกระจอก ไว้เด็กโง่ มึงเก่งให้ถูกตัวไม่ต้องให้มันพูดใครให้มันพูดกูจะกระทืบไปด้วยปิดถาวรไปเลย
เหมือนแคส
มีกันเท่านั้นแหละ จะทักเท่าไหร่เชียววะทั้งผัวทั้งเมียน่ะ
ใครบ๊อบ
มีแต่ของสมองเหลือศูนย์
อย่าฝากเลยอยากเอาไว้ที่สมองมึงข้างหนึ่ง
เออ
ผมไม่กดแล้วนะครับ
จะลงตอนไหนคะ
ก็เลย
เจอสุขเจอสุขครับว่ากันยืนกันร่ำรวยผ่านครับคุณมากครับ
เอาที่ยังกดไม่ได้วะ
เลือดพี่ไม่ลด ต้องว่ายังไงดีวะ
พี่ขิงเกิน
ต้องว่าไงวะขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษดีครับวันนี้ปีศาจมันเข้าสิงครับโทษดี
ไม่เป็นไรครับ
ปิดโต๊ะยังเนี่ยปิดโต๊ะยัง
ปิดไปแล้ววันนี้
อ๋อ
ไอ้บุญส่งโดนลินบอนไป200,000
ไม่เงียบเลยไม่ก็หายไปเลยโทรไปไม่รับด้วย
หลังจากที่โอนน้ำอยู่
ดึงสูตรได้ปะเนี่ย
ได้เลยดึงเลย
โอเค
เฮ้ยเฉยไปไหนชุดตำรวจอ่ะไปเฉยด้วยน่ะดูจากทรงละ
ใจเย็น
ฮะมันไม่ใส่ไอ้ก๊อตตีได้ปะมันใส่ชุดตำรวจอ่ะตีได้ปะ
ไม่ได้ตีได้ดิตีได้ดิตีได้ดิตีได้
ว่าไงทุกคนว่าไงอ่ะแล้วแต่นะผมไม่ได้แค้นกับมันอ่ะไอ้ก๊อตมันแค้นอ่ะ
ไปละว้าว
เอาไม่ใช่อีกคน
ไม่เอาคนเหรอ
ไม่เอาคนเหรอ
มันไม่มีไม่เห็นเอาจริง
มึงรู้ยังว่าบุญส่ง
ไม่เห็นเขาไม่เด้งอ่ะ
ไม่
ไอ้เฉยถ้าไม่อยากโดนมึงวาง
เฉย
จะปล้นวาง
เฉยวาง
วาง
วาง
เอาดาวาง
เฉยไม่ใส่ชุดตำรวจเฉยไม่ใส่ชุดตำรวจมันไม่มีคดีมันไม่ได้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  มันไม่สามารถทำอะไรได้
มันก็ไม่พกอะไรจริงนะอ่ะหนูแซมมี่หนูจ๋าหนูพกอะไรบ้างก็ได้ นี่มาแต่
ใครจะเอาข้าวกระเป๋า
แก๊งไม่ได้นะ
เอาข้าวกระเป๋าอะไร
ว่าการก็อยู่
21กระเป๋า
จะสุขครับว่ากันยืนกันรับรวยธนาคารขอบคุณมากครับ
เราครบแล้วนี่
จุกกระเป๋าพี่ก็เอาเป้าตีเอาเป้าข้าว
เป็นโชคกูที่อยู่ฝั่ง
เอาเลข
10
เลข10เลข
โบปะ
ถือว่าเป็นบุญและอยู่ฝั่งเดียว
นั่นไหนอีกคนกระเด้งหน่อยดิ
ใส่เตียง
นี่ไง
ใส่เตียงหน่อย
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นเฉยไม่เห็นเลยเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู
พี่บ๊อบพี่บ๊อบกันนี้หน่อยพี่บ๊อบ
ใครมีเตียงบ้างใครมีเตียงบ้างโอ้จ่ายให้ก็ได้ใส่เตียงมาหน่อยดิ
ตีมาที่เฉยที่เฉย
ตีเตียงมาเตียงมาเตียงมา2 8 7 8 7
เฮ้ยเฉยเองจะไปนอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เฉยจะแวะมานี่สักทีนึงแล้วก็จะไป
มายมครับ20 ดาวครับจะสุขครับว่ากันยืนกันร่ำรวยธนาคารขอบคุณมากครับ
เก่าเก่าเอง
เอ้ยจะตีพี่หวาตีไปโดนตีไม่โดนเลย
ช่วยพี่มึงอยู่นะ
ฮะช่วยอยู่นะ อะไรโอ้ยโดนกูยิงจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละ
กูเป็นคนเดียวแล้วกูไม่สนแล้วมึงมาตีกันเองนะ
ที่อะไรอย่างชื่อ
และอย่างชื่อ
เห็นแล้วตีมาตีมา
จะมาตีลิงแต่มาเจอหมาตีหมาแทนลิงก็แล้วกัน
หมอครับสองเคสจากตีลิงเดี๋ยวเฉยกำลังเอา
ลงมาทีเดียวเลือดเหลือครึ่งหลอดถ้าชนะก็ชนะเร็วๆลงมา
ขอกอาตี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องมาขอสีมาเหอะมาเหอะเร็วๆลงมาเหอะ
อาตูมีสนับอาตูมีสนับ
ใช่อาตูมีสนับอ่ะ
มาดิ แล้วเลือกหลอดใจจุกเปล่าเอาเปล่ากับน้องพี่เปล่า
เอาเปล่าจุกเปล่าลีออนโซโลโมโหแล้ว
ไอ้โจ๊ก
โซโลโมโหแล้ว
ไก่จุกเปล่า
เอาลิงไปดิโจ๊ก
โซโลโมโหแล้ว
เอาใส่รถ
แล้วก็นอนเป็นเพื่อน
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้
ดูแสบนะแสบนะแสบนะ เฮ้ยเกินไปเกิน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 ตายหนึ่ง ไอ้ก๊อตเอาดิไอ้ก๊อตเอาดิไอ้ก๊อตเอาดิไอ้ก๊อตจูบิโนดิ
พี่โนไหวพี่โนไหว
เออฮะฮะฮะ
โจ้โจ้อ่ะลิงไป
ฮะ อะไรนะจุกอะไรจะมาตีลิงนะแต่มีหมามาเลยตีหมาแทนลิง
ตีหมาแทนลิงกันละกัน
ขอตีหมาแทนลิงกันละกัน
จะมาตีลิงซะหน่อยเจอหมาตีหมาแทนลิงกันละกัน
เฮ้ยหมาพันอะไรวะหมาพันขี้เลื้อนมันตัวสีขาวๆหัวเหลือง หมาพันขี้เลื้อนหมดเนี่ย แบบมีรังแคเต็มตัวอะไรเงี้ย รังคี ไม่ทำไมคุณผู้หญิงไม่ให้ว่าพวกกดด้วยพร้อมกันนะครับ
เอาก็เราไม่บอกอ่ะ
เรื่องทรงแล้วมีเรื่องอีกแก๊งแล้ววะหยอก
ถ้าเราไม่บอกว่าเราจะกด
ตีจะกดรวมนะ
พี่ตีคนเดียวครับพี่ตีคนเดียวครับไม่ผม
ไม่เกี่ยวนะ
สวัสดีครับทำไมเขาห้ามกดพร้อมกันเหรอผิดกฎเหรอ ฮะ
ไม่ผิดอ่ะลองดู
ทำไมอ่ะ
พวกนี้
ไม่ได้
กดได้หก
แต่เห็นพี่เอ็กเขาบอกไว้ไม่ให้กดพร้อมกันนะ
อ๋อให้กดทีละคนเหรอใช่ไหม
ประมาณนั้นครับแต่ผมเจอคนกดพร้อมกันเยอะเหมือนกัน
ใช่เหรอ
อ้าวไม่มีใครทำไม่มีใครทำก็พูดไป ก็พูดไปไม่มีคนทำ
ไอ้นี่ใครตีตายวะ
คนอื่น
ปนยังไอ้นี่ปนยัง
ก๊อตตีแม่งมีแต่ลิงแค่นั้นน่ะ
ใครมีใครเอาไอ้นี่มั่งไอ้อะไรวะบูชาเนี่ย เอาไปไว้ในรถไหมเดี๋ยวแบ่งให้อันนึงเอาไหมเอาไหม
เขาเก็บรถได้ด้วยเหรอไอ้จุกเก็บรถได้เหรอ
ใช่เก็บไปรถได้เก็บ
ไอ้จุกเก็บของพี่ไปพี่ไปปล้นในนู่นก่อนนู่นมีอันนึง
เก็บได้หลายอันไม่ใช่เหรอได้เดียวเหรอเดี๋ยว
ไม่อยู่อีกดีจริงๆ
อ่ะพี่
เก็บลิงเอาหน้าลิงให้พี่เอาหน้าลิงไปเก็บใส่รถหน่อยพี่จะปล้นมัน
แบบ
ได้ไว้ในรถได้
โอเคหมดละ บองชู
หมอ
ก็มองตะลาวุฮะ
ฮะก็มองตะลาวุอะไรอะก็มองตะลาวุ
จ๋า
ขออนุญาตเอาศพไปนะคะ
ทำไมอนุญาตนะฮะไม่อนุญาตได้ป่ะ
ใครฉีดยาไม่ได้ เดี๋ยวตี
ฉีดยาครับหมอ
ได้
ฉีดยือด้วย
ใส่บีกับพี่ตีครับใส่บีกับพี่ตีครับ
ลองสตีนเนี่ยไม่มีตังค์แล้ว
ใช่ป่ะพี่โนใช่พี่โน
ใช่ค่ะพัน
อีกหลายแสนเลย
เป่าอะไรครับ
ขอให้จบละที่
เป่าเลขห้าค่ะ ขอเลขห้า
มีอาหารปะมีอาหารปะพี่โนมีอาหารปะ
เอ้ย
คุณหมอคนสวยมีอาหารไหมครับ
แล้วก็ไม่พูด อาหารมีอยู่อันนึง
อ่ะ
ขอเลขห้าค่ะ
ผมโอนไป3,000แล้วครับ3,000
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้หรอ
จ่ายแล้ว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 
ผมเพื่อ
ตรงนี้มีสามเคสค่ะ
ไม่ คุณอ้าปากทำไมคะ
เอ้าเฮ้ยเอ้าเอ้า
ไม่อยากเปลี่ยนนะทำไม
ไอ้จุกนี่เด็กเองเหรอเขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่บางมอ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 ลี่บางมอลี่
อันนี้โมลี่
ไม่
เออ
ไม่
บางมอลี่เหมา
ไม่คุณจุก
เหมาทุกโรงพยาบาล
มีใครมีเนื้อย่างไหมมีใครมีเนื้อย่างไหม
คุณอ้าปากทำไม
ไม่ถ้าลืมไม่ให้ดอกกุหลาบกูอะว่าจะไปต่อยมะลิให้ตาย
ไม่ คุณเราอยู่กับมะลิค่ะอยู่กับมะลิค่ะอยู่กับมะลิ
มะลิมะลิโมลี่บอกแล้วว่ากุหลาบอยู่กับลือถ้าลือยังไม่เอาคืนก็วิ่งไปต่อยโมลี่ นับหนึ่ง โอเลข
เลข
หนึ่ง นับสองจะวิ่งไปซัดโมลี่นะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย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 ทำไมไม่ซัดมาลีล่ะจะไปซัดโมลี่ทำไม
ว่าจะซัดโมลี่ให้เจ็บใจไง ดีมาก กุหลาบแดงแทงรักที่ปักอก
อยู่ตรงมะลิเนี่ยค่ะเห็นปะ
สรุปคุณจะตอบได้ยังคะ
ดีนะดีนะโมลี่ที่มะลิเอาให้ก่อนไม่งั้นนะลื้อหน้าเละไปละ ไม่
เอาแล้ว
เช่าดอก
คุณจุเขาไปไหนแล้ววะ
วางก่อนก็ได้
คืน5 วัน
คุณจุคะคุณจุ
ถ้าเราเข้าแถวอะเราได้กดแล้วใช่ป่ะพี่โน เราไม่ได้พูดอะเราไม่ได้เข้าแถว
ไม่งั้นป่านนี้ก็ได้กดแล้ว